ใหญ่องค์ตื้อครับ ปลายวัดนี่เลย นี่ครับซุ้มทางเข้าวัด เห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่สีทองอยู่ด้านในนั่นเลย สวยแปลกตาเลยแวะ มาถ่ายทอดบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับ ไปกันเลยครับ จุดแรกที่เข้ามาครับผม ซ้ายมือครับ ขวามือ เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทอง สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกราบสักการะกันครับ ทางซ้ายและขวามีท้าวเวสสุวรรณครับผม มีองค์ช้างเผือก มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวมุกอยู่ทางด้านใน โอ้ ตรงนี้ตรงกลางครับ เป็นซุ้มพญานาค มีป้ายเขียนไว้ว่าวัดเป็นมหาวิทยาลัยอุทยานของชีวิต ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมครับผม นั่นเลยครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่สูงมาก ไปครับ ไปรับชมด้านในกัน ตรงนี้บริเวณซุ้มพญานาคครับผม เดี๋ยวมองย้อนกลับไปครับ พาเพื่อนๆมองย้อนกลับไป เห็นนั่นเลย ซุ้มทางเข้าวัด โอ้ ด้านในมีองค์พระปฐม ออกสีเหลืองขาวอยู่ตรงกลาง ซ้ายเป็นองค์สีขาวมุกครับผม บวกกับเกล็ดพญานาค นี่คือองค์พระใหญ่ที่อยู่ทางซ้ายมือสีขาวมุก สวยเลยครับ ขวามือครับผม นี่เลย เดี๋ยวเราไปกราบสักการะองค์พระใหญ่สีทอง ที่สูงราวๆยี่สิบเมตรกันก่อนครับผม เห็นอยู่ทางด้านหน้านี่เลยครับ โอ้ สวยมากครับผม ไปกราบสักการะด้านในกันครับ ด้านในเป็นที่ประดิษฐาน เดี๋ยวนะครับ เห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมืออยู่ อ๋อ เป็นเจ้าแม่กวนอิม เจ้ากวนอิมแกะสลักครับผม สวยงามมาก แกะสลักนูนสูงสองมิติ มาครับผม องค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือนั่นเอง สวยมากครับ ให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบภายในฐานองค์พระองค์ใหญ่สีทองครับผม ไปรับชมจุดต่อไปกันเลยครับ เห็นองค์พระนั่นเลยครับ สีขาวมุก ที่อยู่ติดกับองค์ใหญ่สีทอง ไปรับชมกันครับ ซุ้มพญานาคสวยมากครับ เป็นพญานาคกินหางตัวเอง แสดงถึงความอยู่ยงคงกระพันครับผม มีกินไม่หมด นี่เลย องค์พระใหญ่สีขาวมุก มีฉัตรอยู่ด้านบนครับ เป็นฉัตรสีทองเลยครับ สวยเลย ตรงนี้เป็นเสาหินอโศกจำลอง สีเขียวมรกตครับ สวยเหมือนกัน โอ้ ด้านข้างเป็นหลวงปู่ดู เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นทุกมุมขององค์พระก่อนครับ สวยมากครับผมที่อยู่ถัดกัน โอ้ มุมนี้ให้เห็นทั้งสององค์ได้เลยครับ องค์พระสีทองขาวมุกสวยมาก รูปฉัตรจะต่างกัน ด้านซ้ายขององค์พระพุทธรูป สีขาวมุก หลวงปู่ดู พรหมปัญโยครับผม เดี๋ยวกราบสักการะองค์หลวงปู่แป๊บนึงครับ เก็บบรรยากาศโดยรอบ ท่านใดผ่านมาที่ตัวเมืองอุบลราชธานีครับผม แวะเข้ามากราบสักการะองค์หลวงปู่ดู ชมความสวยงามขององค์พระ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันครับ สวยมากครับผม อยู่คู่กันสูงความสูงของสององค์พอๆกันครับผม สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเลย ไปชมจุดต่อไปกันครับ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ไม่มีป้ายบอกไว้ครับ แต่สวยสะดุดตาเลย พาเพื่อนๆแวะมาชมครับผม เหมือนเป็นพญานาคมีปีก นั่นเลยครับที่เห็นเป็นประติมากรรมทางพุทธศาสนาสวยงามแปลกตา อีกวัดหนึ่งเลยครับ Amazing Thailand อีกวัดหนึ่งเลย ไปรับชมจุดต่อไปกันครับ เมื่อกี้ที่เข้าไปกราบสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมตรงนั้นเลยครับ นี่องค์พระปฐม โอ้สวยมากครับผม โอ้ด้านขวาเป็นองค์พระสังกัจจาย เดี๋ยวพาเพื่อนๆรับชมกันทีละจุดครับ ผมไม่รู้จะไปชมจุดไหนก่อนเลย สวยมหัศจรรย์แปลกตามากครับ นี่ครับองค์พระปฐม ไปครับเราไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในกัน อืม ที่เห็นนี่เลยครับ องค์พระมหาจักรพรรดิ องค์ปฐมครับผมองค์พระปฐมนั่นเอง อยู่ด้านในห้องกระจกครับอาจจะเป็นสะท้อนเป็นเงาสักนิดนึง ด้านขวาขององค์พระปฐมครับผม โหมองย้อนกลับไปสวยมากครับ องค์พระใหญ่ๆประดิษฐานอยู่ เป็นบริเวณแนวรั้วครับ สวยมาก เก็บภาพโดยรวมให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศโดยรอบครับผม โหสุดยอดเลยครับ นี่อยู่ในตัวเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ นี่คือพระอุโบสถ พยายามให้เพื่อนๆเห็นทุกๆมุมครับผม โอ้สวยมากครับผม มีองค์พญานาคองค์ใหญ่ สีขาวมุกสลับชมพูดูหน้าเกรงขามดู ศักดิ์สิทธิ์มากครับโอ้ เป็น อ่าองค์พญานาค อยู่บน อ่าก้อนน้ำครับผม นี่เลยอีกด้านหนึ่งก็คือองค์พระพุทธรูป อยู่ตลอดรอบแนวกำแพง สวยมากครับ ให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบเลย ท่านใดผ่านมาที่ตัวเมืองอุบลราชธานีอยู่ใกล้ๆกับสนามบินเลยครับผม อย่าลืมแวะมากราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดนี้ได้เลยครับ นี่ให้เพื่อนๆเห็น ทางหัวพญานาคครับผม พญานาคอยู่ล้อม ล้อมรอบพระอุโบสถอยู่ครับ สวยมากเลยนี่พญานาคองค์สีดำ เกล็ดสีดำครับผม โอ้เดี๋ยวไปดูทางเศียรขององค์พญานาค ทางวัดสร้างพระสถูปเจดีย์อยู่ ยังไม่เสร็จครับผมที่เห็นนั่นเลยครับ โอ้สวยมากครับพื้นที่ใช้พื้นที่ได้ เป็นประโยชน์มากนี่ มีองค์พญานาคทั้งหมดสี่องค์ ลายล้อมพระอุโบสถไว้ครับผม องค์แรกนั่นครับสีขาวชมพู สีดำครับผม เป็นสีสายพันธุ์หลักของพญาองค์พญานาคครับผม นี่องค์สีเขียวครับ โอ้โหสวยมากครับ ให้เพื่อนๆเห็น โอ้โหนี่ครับ ด้านหลังของพระอุโบสถ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นเศียรองค์พญานาค โอ้โห ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ดูน่าเกรงขามมากครับ ไปอีกด้านหนึ่งของพระอุโบสถกันครับ พาเพื่อนๆชมความสวยงามขององค์พระและพระอุโบสถโดยรอบเลยครับ อืม ด้านหน้ามีองค์พญานาคสีทองอยู่ สวยมาก เก็บภาพโดยรอบก่อน ท่านใดผ่านมาต้องมาแวะเลยครับ ท่านใดที่บูชาเคารพสักการะองค์พญานาค เป็นประติมากรรมทางพุทธศาสนาศิลปะ สร้างความสวยงาม ตามแรงศรัทธาครับผม ที่มีต่อพระพุทธศาสนา นั่นเลย เห็นองค์พญานาค นี่ตรงกลางครับผม ไปครับ ไปชมจุดต่อไปกัน นี่บริเวณด้านเศียรขององค์พญานาคครับ สวยมากครับผม ซูมให้เพื่อนๆเห็นนี่บริเวณหน้าพระอุโบสถครับ เดี๋ยวเราไปรับชมจุดต่อไปกันครับ อีกด้านหนึ่ง เป็นวิหารอีกหลังหนึ่งครับผม ไปครับ ไปรับชมกัน สวยงามแปลกตาเลย เหมือนเป็นศิลปะทางขอม ด้านในวัดร่มร่มรื่นร่มเย็นมากครับ อากาศเย็นสบายเลย ทางด้านซ้ายก่อนครับ มีพระประจำวันเกิดในปางต่างๆ เห็นนี่เลยครับ พระประจำวันเกิด กับรอยพระพุทธบาทจำลองครับผม สวยงามเลย พระคาถามหาจักรพรรดิครับ เห็นทางด้านหลัง โอ้โห ไม่รู้จะเก็บรายละเอียดยังไงหมด อ๋อ มีเสาอโศกจำลอง มีองค์พระปางนาคปกอยู่ โอ้โห สวยงามมาก แต่เดี๋ยวไปทีละจุดครับผม ไปกราบสักการะองค์พระในพระวิหารอีกหลังหนึ่งก่อน วิหารพระพรหมปัญโย หลวงปู่ดูนั่นเอง ท่านใดเคารพสักการะในหลวงปู่ดูต้องมาเลยครับ ที่วัดนี้เลย โอ้โห สวยมากครับ ด้านในพระวิหาร เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆเห็น สีขาวมรกตเลยครับ โดยรอบพระวิหารครับผม ไปครับ ไปรับชมจุดต่อไปกัน โอ้ยังมีพระวิหารอีกหลังนึงครับผม โอ้สวยมาก น่าเห็นองค์พระปางนาคปก ทางด้านหลัง เดี๋ยวไปรับชมทางด้านหน้าขององค์พระกันครับ นั่นเห็นองค์พระองค์ใหญ่สีทอง โอ้ตรงนี้สวยมากเป็นรูปชฎา แปลกตาเลยครับ ศิลปะทางเหนือ ผสมผสาน ทางขอม นี่เลยครับ โอ้องค์พระปางนาคปก ซ้ายและขวา องค์พระปฐม อ๋อ พระอุปคุตครับผม นี่บริเวณด้านหน้าพระวิหารครับผม โอ้ สวยมาก เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นครับ โอ้ มีน้ำตกครับผม พระปางนาคปก นั่งอยู่บนตัวของพญานาค สององค์ สวยมากครับ พาเพื่อนๆรับชมโดยรอบเลย อืม ต้องมาเลยครับ สวยมาก <laughs> นอกจากสวยแปลกมหัศจรรย์แล้วไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลย ในใช้พื้นใช้ประโยชน์พื้นที่ได้ คุ้มมากครับผม โหสวยจริงๆ ไปครับ ไปรับชมจุดต่อไปกัน เดี๋ยวไปดูภายในพระวิหารนี่ครับ เป็นเหมือนศิลปะทางเขมร รูปปั้นแบบขอม โอ้นี่ฐานขององค์พระ ด้านหลังขององค์พระปางนาคปกครับ อ๋อ อันนี้เป็นหอธรรมครับผม ที่อยู่ตรงบริเวณองค์พระปางนาคปกนี่ สวยมาก มองย้อนกลับไปครับ ไปครับ ไปในหอพระธรรมกัน ใช้สวดมนต์เย็นทำพิธีธรรมเทศนาต่างๆครับผม โอ้สวยมากครับผม พาเพื่อนๆไปกราบสักการะ ต้องซูมเอา ตรงนี้เป็นบริเวณที่ทำกิจของสงฆ์ครับผม ซูมให้เพื่อนๆเห็น นั่นเลยครับ พระภายในพระวิหารสวยงามมาก ไปครับ เราไปรับชมจุดต่อไปกัน ยังมีอีกหลายจุดที่ยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปสวยงามมากครับผม อืมสวยมากจริงวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตือ เมื่อกี้เราไปทางขวามาแล้วเดี๋ยวไปทางซ้ายกันครับ นี่เลย โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรเลย สวยแปลก มหัศจรรย์ ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์มากครับที่วัดนี้ ไปครับ ไปจุดต่อไปกัน มีองค์พระจำนวนมากอยู่บริเวณรั้วริมพระวิหารในแต่ละจุดนะครับ สวยมากครับ นี่กลับมาที่พระวิหารอุโบพระอุโบสถหลังแรก มีพญานาคสี่ตระกูล อยู่รายล้อมพระอุโบสถนั่นเอง อยากให้เพื่อนๆเห็นโดยทั่วครับ วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตือ อุบลราชธานีครับผม ไปครับไปหอระฆังด้านหลังที่ยังสร้าง อ๋อ น่าจะกำลังต่อเติมครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปรับชมความสวยงามกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เท่าที่เราจะขึ้นไปได้เลย เห็นนั่นเลยครับ องค์พระสถูปเจดีย์ที่กำลังทนุบำรุงอยู่หรือกำลังปลูกสร้างอยู่นั่นเอง นี่ ผมชอบมากเลย เกล็ดสีดำ ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์มากครับ นี่เลยครับทางขึ้น พิพิธภัณฑ์วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตือ มีเสมาอยู่ตรงนี้ ไปครับขึ้นไปด้านบนการเห็นนั่นเลย ไปกันต่อครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ขอขึ้นไปเยี่ยมชมความสวยงาม ทางด้านบน พระลุงโลดฤทธิ์ที่เห็นเพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ โอ้ทางค่อนข้างชันเลยครับผม โอ้โหสะดุดมีสะดุดนิดหน่อย ถึงด้านในแล้วครับ นี่เลย โอ้โหสวยมากครับผม โอ้โหขึ้นมาข้างบน ร่มเย็นเลย ร่มรื่นมาก ก่อนไปรับชมด้านในเดี๋ยว ให้เพื่อนๆเห็นภาพโดยรวมมุมสูงครับ โอ้ย สวยแปลกตา ไม่มีที่ติเลยครับ Amazing Thailand วัดหนึ่งเลย ไปด้านซ้ายกันครับ นี่บริเวณตรงกลางพระอุโบสถนะครับ พาเพื่อนๆขึ้นมาชม ทุกจุดเลยครับ เหมือนมาได้ด้วยตนเอง ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง PingPong แอดนนท์กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปไหนนะครับ พาไปเที่ยวทั่วไทยเลย ไปครับ ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ด้านในกัน นี่ครับ เชิญชมด้านใน โอ้โห สวยมาก ด้านในเก็บสิ่งมีค่าทางพุทธศาสนา โหพระในปางต่างๆเลยครับผม มี มีผนังตกอาจจะสะท้อนมุมสักนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบก่อน ด้านในพระสถูปเจดีย์ครับผม อื้อหือสวยมากครับ มหัศจรรย์เลย โชคดีมากเลยที่ตัดสินใจแวะเข้ามาเก็บภาพความสวยงามไปฝากเพื่อนๆ ใครที่กำลังดูอยู่นะครับผม สวยเลยครับ นี่บริเวณเพดาน นี่ครับ ด้านหลัง เดี๋ยวผมแพนให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบ โอ้ นอกจากสวยแปลกตา มหัศจรรย์แล้ว สวยสุดๆ โอเค พาเพื่อนๆรับชมโดยรอบแล้วครับ เดี๋ยวไปรับชมจุดต่อไปกัน ลองวนไปดูอีกทางหนึ่งครับผม เผื่อจะพบ อ๋อ เป็นทางสามารถเดินมาเดินจงกรมโดยรอบ องค์พระสถูปเจดีย์ได้ โอ้ จะมีมีทางขึ้น ไม่ทราบให้ขึ้นไปได้หรือเปล่า ลองไปดูครับผม เป็นทางแคบเลย โอ้ เป็นทางขึ้นไปด้านบนสูงสุดครับ ของสถูปเจดีย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ โอ้ จะได้เห็นภาพมุมสูง นี่ครับ เมืองอุบลครับ อำเภอเมืองเลย ไปครับ ไปกันต่อ โอ้ ถึงจุดที่เขากำลังทำการก่อสร้างนั่นเอง ได้ภาพมุมสูงมาฝากเพื่อนๆกันครับ โอ้ย เสียวครับผม สูงมาก นี่เลยครับ พระอุโบสถที่สวยงามเมื่อกี้จากมุมสูง ผมต้องระวังนิดนึง โอ้โห สุดยอดครับ ภาพจากมุมสูงสวยงามมาก นี่บริเวณด้านหน้าแล้วครับผม โห สวยงามแปลกตาเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นครับ พระองค์ใหญ่สีทองด้านหน้าที่รับชมเมื่อกี้ โหน่ากลัวมากครับสูงเลย พื้นที่โดยรอบวัดครับ โอเคครับผมมือสั่นครับ พื้นที่ยืนแคบ แต่สวยมากครับ เหลือพระอุโบสถ หลังที่เห็นด้านหน้าเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในกัน โอเคครับไปกันต่อเลย โหทางเดินแคบสูงน่ากลัวมากเลยครับผม ไปกันต่อครับผมจุดต่อไป เป็นจุดไฮไลท์ของ ทางวัดเลย ที่เราจะไปรับชมกัน คือด้านในพระอุโบสถหลังแรกครับ โอ้โหสูงมากครับ ทางวนเดินขึ้นมา แต่ได้เก็บภาพมุมสวยสูงๆให้เพื่อนได้รับชม คุ้มเลยครับ โอ้โล่งหน่อย <laughs> เมื่อกี้นี้ออกแนวกลัวเลยครับตื่นเต้น เพราะสูงจากพื้นราวๆยี่สิบถึงสามสิบเมตรเลย ขึ้นมาบนองค์พระสถูปเจดีย์ นั่นเลยครับที่บอกเป็นไฮไลท์ ก็คือพระอุโบสถด้านในนั่น เดี๋ยวเราไปกราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในพระอุโบสถกัน ก็จะเป็นการพาเพื่อนๆไปรับชมโดยทั่ววัดเลยครับ ไปต่อเลยครับ โอ้โหโชคดีมากที่แวะเข้ามา สวยแปลกตามหัศจรรย์เลยครับ ตรงนี้ทางด้านหลังพระอุโบสถนะครับ โอ้โห พื้นหินอ่อนยังสวยเลยครับ โอ้แต่ร้อนมาก นี่เมื่อกี้เราขึ้นไปถึงบนสุดยอดนู่นเลย ที่ถ่ายลงมาครับผม นี่เข้าไปทางด้านหลังพระอุโบสถกัน โอ้โห เดี๋ยวเก็บภาพรายละเอียดก่อนครับ ให้เพื่อนๆเห็น นี่คือด้านหลังพระอุโบสถครับ พระพุทธรูปองค์นี้ดูศักดิ์สิทธิ์มาก นี่จากทางด้านหลังพระอุโบสถครับ ไปเราวนกันไปดูทางด้านหน้าพระอุโบสถ เป็นพระประธานนี่คือแท่นอาสนะของพระนะครับเดี๋ยวต้องวนไปอีกด้านหนึ่ง เก็บภาพรายละเอียดด้านขวาขององค์พระพักตร์ภายในพระอุโบสถให้เพื่อนๆรับชมก่อน สวยมากครับ ไปครับไปอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวให้เห็นองค์นี้ครับ อืมสวย ขนลุกสู้เลยครับผม นี่ด้านนี้เดินทะลุไปได้ครับ ทางด้านขวาขององค์พระพักตร์พระประธานด้านในพระอุโบสถหลักนั่นเอง โอ้สวยมาก เดี๋ยวค่อยๆซูมแผนให้เพื่อนๆเห็นนะครับ องค์พระปฐม นี่ด้านในพระอุโบสถครับผม องค์พระประธานสวยสุดๆเลย ด้านในพระอุโบสถหลังหลักเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นครับ โอเคครับผม เป็นจิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าเรื่องราวทางพุทธศาสนา ไว้อย่างครบถ้วนสวยงาม ต้องมาเลยครับที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ นี่ทางด้านหน้าของพระอุโบสถครับ โอเคครับผม เก็บรายละเอียดพาเพื่อนๆชมศิลปะทางพุทธศาสตร์ชมความสวยงามกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่ววัดแล้วครับนี่ด้านหน้าพระอุโบสถครับผม โอเคครับผม ยินดีต้อนรับนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตือ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ